ถึงกับอึ้งเลยแบบนี้
อืมนี่ผู้
อืม
เขาเป็นพ่อลูกอ่อนเด้เกิง
ปกติคันเราบ่อยู่นะเจ้าบ่น้องลอย
ค่อยแหละป้อนเอง
ป้อนได้
โดย
เออ
ค่อยแหละป้อน
ถือว่าเปลี่ยนกันพ่อน้องแพทย์
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันนั่น
บ่แม่นเนาะมีแต่เราป้อนอย่างเดียว
อืม
บ่
บ่แม่น
ค่อยเข้าใจผิด
ใส่เจือละ
บ่แม่นซ้ำ
ค่อยเข้าใจผิดว่าให้แต่ไอ้กึ่งป้อน
ใส่เจือ
บ่อันนี้
บ่แม่น
ไปมันก็ทหารแล้วไปยาม
ไปยาม
ไปยามไปยามแล้วเมียป้อน
อืม
เออ
นั่งอีกก่อน
คอยแหละป้อน
จะป้อน
อันนี้มันอยู่ซื่อๆแบบนี้ให้มันป้อน
แล้วเว้ามันแม้ค่อยเว้านะเพิ่นแล้วว่าให้
อืม เว้าเพิ่น
เพิ่น
ให้เราป้อนแล้วว่า
ให้ลาวให้
โดย
เว้าผัวเนาะน้องไอ้กึ่ง
เพิ่น
แม่ง
เห็นว่า
<laughs>
เป็นเราเทิงกับบ่แม่นสิเว้ามัน
แม่นอยู่ดอกอันภาษาไทเจ้าเนาะแต่ว่า
เออ ภาษา เอฟ ซี เด้
เอฟ ซี เพิ่น
โดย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 
ผู้พังเพิ่นจั่งว่าให้ดูดีแหน่ให้สุภาพแหน่หั้นนะ
เอากันนะ อืมยกนี่กัน
เว้ายาคูเด้ว่ามันกันบ่
บ่
ยาคูเว้าแนวใด
เออ
บ่จักเด้อเพิ่น
เพิ่นบ่ เดี๋ยวว่ามันได้บ่ยาคูบาปได้เนาะ
โดย
เออไอ้เกิ้งเว้ายาคูเว้าแนวใดไอ้เกิ้งเว้ากับยาคู
บาปแล้วขอยานบาปแล้ว
เราก็ยังครู
ฮะ
เพิ่น
เพิ่นเนาะ
โดย
ฮะ
อ๋อ
ก็กับไอ้เกิ้งกับเพิ่นคือกันเด้
โดย
ที่รักเหรอวะ
<laughs>
<laughs> เคยเว้าว่าที่รัก
บ่เคยเว้า
อ๋อ
เออ
เฮ้ยเหรอบ้านข่อยเฮ้ยเด้อเนาะ
บ้านข้อยบ่เคย
เออ
เฮ้ยเกิงหนุ่มเกิง
อืม
บ่าวเกิง
ป๊อหนุ่ม
แต่กี้เอาแต่กี้
สามนิ้วเลยหนุ่มเกิงเฮ็ด
สิหมดแล้วเขา
แต่กี้เอิ้นบ่าวบ่บ่าวเกิงบ่
ยาไปก่อน
บ่
เอิ้นไปได้แต่ตอนยังบ่ได้เอากัน
เอิ้นบ่เกิน
เออ
แน่
เอิ้นพอลุง
บ่าวเกิ้ง ลุงเกิ้งบ่
ลุงเติ้ง
โดย
เออ
ตกหลุมรักบ่าวเกิง
แต่กี้เนาะ
เพิ่นว่านะเพิ่นเล่าสู่ฟังนะไปงานดองแล้วบ่าวเกิงแล้วหยอกว่าหยอกว่าโอ้ยคืองามแท้ผู้สาวน้อยหยอกไปหยอกมาแล้วมักบ่าวเกิง
อ
อืม
อ่านี่
ืม
น้อยเกิงเนาะ
โดย
เป็นแนวนั้นเนาะ
จ้าปะอืมจามภาษาเด้อ
หลง หลงรักนะ
จามภาษาชื่อปืนเด้อเด้อเบอร์บอก
ว่าหยังน่ะ
อาบน้ำมันกินแล้ว
กินข้าวแล้วอาบน้ำ
อืม
กินข้าวแล้วอาบน้ำ
ใส่ยะล่ะ
เอ
เออ
อ
เจ้าฮู้
พอเราอาบน้ำ
แม่นบ่น้องลอย
โดยแม่น
อาบน้ำแล้วก็นอนบัดนี้เนาะ
นอนเลย
เบิดเท่านั้นแล้วเวียกเพิ่นเด็กน้อย
ลิ้น
นอนดิ้นอยู่กินข้าวแล้วก็นอน
นอนลิ้นอยู่
อืม
เด็กน้อย
โดยโดย
แล้วก็ไห้
มีใครใครเด้อ
ให้กินนมแล้ว
ก็เบิ
มัน
เด้อชื่อ
ดส่ำนั้น
ดิ้น
สะพอเด้อ
เวียกน่ะ
โดย
แจกไปจมเบื่อเด้อ
อันนี้
อืม
จมเบื่อเด้
อิ่มแล้วบ่ข้าวหั่นอิ่มแล้ว
อ อิ่มหรือเปล่า
อิ่มได้ยังได้เบิด
อิ่มแล้ว
โอ้ย อ๋อ
คือบ่กินให้เบิดโลด
บ่มา
มันอิ่มแล้วก็พอเด้อย่าไปคุมให้หลานน้อยกินเบิดเด้
เอาสิทนออกเนาะ
แม่นเนาะสิทนเนาะ อันนี้มุมวับมุมวับ
พอแล้วมันบ่กิน
เอาละฮะ
ไอ้กึ่งนี่ถือว่าเป็นพ่อบ้านที่ดีได้
เออ
ต่อไปเพิ่นตั้ง
ข่อยหาสิเห็นคลิปอันนั่นน่ะไอ้เกิ่งถือปืนนะ บ่เกิ่ง ปืนอยู่ใช้ปืนนะ
สิอีช่างถามหนึ่งปืนเนี่ยปานอีก
จะเชื่องไว้หน่อยเกิ่งเนาะ
ว้า
เรื่องไว้แล้ว
ไม่แนวถาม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 นี้ไม่ต้องถาม
ไอ้เกิ่งหายแล้วบัดนี้
งามบ่
ชีวิตข่อยว่าเจ้าบ่ได้เป็นทหารบัดนี้ข่อยเห็นปืนเจ้าเป็นทหารเป็นทหารเนาะไอ้เกิ่งเนาะ
ปกชเนาะ ปกช
เป็นปกช
ต้องมีปืนนะ แปลว่าขั้นหักษาปืนบ่คุ้มเขาก็จับหัวเจ้าของอีก
จับแล้ว
นี่ผู้นี้เลยเป็นชุดยอด
น่ะ
แล้วก็เป็นกปชคือกันนี่นี่
นาน
ไปปกช
ปกสปกส
เฮ้ย
ปกชหากินยิงนกตามบ้านแล้วข่อย
เอาเห็นยังน่ะ
ว่าจะกินลูกเนาะ อ้าปากพวก
เออเออทำความสะอาดให้ลูกวะ
แม่น
เออ
นอนนะ
เอาก่อนมา เออ
เออ
บ่ให้เนาะ
บ่ให้
มันกินอิ่มแล้วมันบ่ให้
บ่ให้บ่กันกิน
บ่ให้ อยู่นำคอยแบบนี้เลย บ่ให้ คอยบ่ได้ลำบากได้เลี้ยง
นะลูกจำรักแล้วฮะ
กินอิ่มแล้วมันนอน นอนใส่อู
อาบให้ลูกเลยได้ไหมหรือว่าอาบบ่ ว่าอาบก็เช็ดตัวให้ลูก
เชื่อหันวู้
เปียกไว้ละเสือ
แกะออกแกะออก
แกะให้ลูกแกะให้ลูก
เออ
ให้เราแกะเสื้อให้ลูกเสื้อให้ลูกก่อนโอเค เดี๋ยวไปถ่ายเอาแล้ว
เอาเอาแก้แล้วเจ้านะไอ้เกิ้ง ดูว่า
ให้น้องลอยพักผ่อนได้
ให้น้องลอยพักผ่อน
เจ้าต้องเป็นลูกน้องของเมีย
เนาะนางลอย
โดน
ไอ้เกิ้งเคยอาบน้ำให้ลูกอยู่บ่
อ้าว
ไม่อายะฮะ
ฮะ
อายะหันไป
อย่าเลย
อายะแล้วแล้วท้อง นี่ก็สบายเอ๋ย เอ้ยอายะเอาอยู่แล้วเต้าแล้วเปล่า
อีหยังขี้อาบน้ำลูกบ่
บ่
เสื้อ
หนาวบ่ มีแต่มีจังหอนอย่างเดียวแล้ว
บ่แต่ฮ้อนอย่างเดียว
ผมเคยเห็นคนเด็กน้อยนี่จนเหือเตะเหือแตน
หนาวเด็กน้อยหนาว
บ่ บ่หนาวลูกคนคู่คน
เว้าบ่ได้เนาะเว้าบ่เป็น
โอ้ยเจ้าต้มลูกโพมให้มันมันต้มนี่
มันเฮาบ่มันให้บ่
มันให้มันนั่นบึงเหือเต็มหมดหัวนี่
อืม
แสดงว่าเราเป็นคนบ่ค่อยฮ้อน
ที่น่ะที่โยนเหรอ
เอาเจ้าอายะนั้นนะโยนโยนนะ
เออยอระ
เออเจ้าอายะนั่น โอ้แต่
เจ้าอ้าว
จักหยอกลูกเนาะ
อยากหยอกลูก
ไอ้กึ่งนะ
ไอ้เกิ่ง ไอ้เกิ่งก็นั่งลอย
จึกจึกจักแต่ จึกจักจึกจักจึกจึกจักจึกจักแต่
อืมเปลี่ยนเชื่อ
เสื้อมันประหยัดก็
บิดกันเด้อไอ้ไอ้สนะ
เอากินข้าวได้บ่ได้ไอ้เกิ่ง
กินข้าวแล้วก็นอนเลยลูกเด้อ
อ้าวบ่แม่นบ่กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา เฮ้ย
สูตรมาได้ใช้บาทดิ
สูตรไผ่
เอ้านั่นไอ้ป้อนข้าวลูกแล้วแล้วกะ
ก็แม่มันต่อ
เอ้ย เออ
ลูกรับแล้วก็แม่มันต่อดิ
ก็แม่มันต่อ กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาลงมาหาสองขาโอนต้น
เอาแล้ว
เออ
อ่ะวิอะไรวิฮึบครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง กินบ่ได้บ่ให้กินข้าวนอนบ่หลับบ่ตับกินบ่อย
เอ้า
ก็บ่น้อยกินขี้
เอ้าไอ้เกิ่งสร้างว่าวแท้ เฮ้ยกล่อมลูกคักเลยเกิ่งเนาะ
นะบาดเอาจังหน่อยเนาะ
แม่นอีกจัก
เป็นไดปกติ
ห้านาทีหกนาที
แบบนี้นี่ อันนั้นดูว่ะ
ขนมเชงด้วย
แซ่บด้วยขนม
แซ่บอ่ะ
ยันเรายันพี่กำป้อนนะเราจะป้อน
แค่เรากินแล้วเราผิดกรรมนะจะเห็นได้ บ่ผิดบ่จ้ะวะ
ไอ้เกิ่งว่าบ่ผิดดอกว่ะ
กินแล้วนะ กินเอาดมคือลิง
หอมบ่
โดย
อดบ่ได้แล้วตอนนี้
เออ
ยานะกินเทละน้อยได้ยินว่าเพิ่นว่าครับ
แม่นซีเมืองเทละน้อย
ทีละเนื้อเทละน้อยถ้ามันผิดก็มันผิด
เขาคอยกินไปเรื่อยๆเนาะ
คอยกินไปเรื่อยๆไม่แม่นว่าสิ
เห็นยัง
น้อยกินไก่ตัวเขา จะน้อยไก่จะน้อยไก่สิมีเงินมาได้ใช้
มีบ่เคยมีบ่คนผิดกรรมอยู่บ้านแหละผิดแห้งๆนะ
ผิดแห้งๆมี
พี่จนเสียแบบนี้นะ
มี
มีกันเนาะ
นี่ถามมันเมียข่อยนี่ผิดกรรมคือกันแล้วเนาะมันลูกนะฮะกินยังฮะ กินหน่อไม้อันนั้นเนี่ย
กระชะบ่
บ่
ไม้ไผ่
บ้าน
ไม้ไผ่บ้าน
ไม้ไผ่บ้าน
มันไปสร้างเพชรได้ผิดกรรม
อันนี้กายมันผิดแล้วนี่มัน
ปลาข้อให้ผิดกรรม เนาะ
คอเนาะ
ปลาข้อตาเดียวเนาะ
ไปเร็วๆแล้วไล่
บ่แล้ว
ไปเรื่อยๆ
มันปลาข้อสองตาบ่ผิด มันปลาข้อพิการปลาข้อตัวเดียว
แล้ว
จ้าจีใช่
บ่ได้รู้อ้ายจะบ่
บ่
บ่เฒ่า
อันอันมอเตอร์เขาจะมาสัมภาษณ์ไป
เออแล้วแล้วเป็นคนมักหยอกคือกันนี่แล้วกันเนาะ คือไอ้เกิ่งนี่แหละเรากะ
ไอ้เกิ่งนี่มีหลานสาวบ่
มี
หลานสาวเป็นผู้สาวนี่แหละ
มี
อยู่ไสดอก
เราไปน้ำนาวอ่ะเจ้าอยู่สาว
ค่อยสิ
จักปีจักปี
หาผู้บ่าวให้เรา
เอาบ่ ผู้บ่าว
ตามเฮาไม่แม่นลูกข่อยเฮ้ย
เออ
กินข้าวแล้วให้แล้วนอนเลย โอ้เลียปมมือเพิ่นแซ่บด้วยฮะ
เออ
น้องลอยแซ่บบ่จ๊ะถามเมียดูไอ้เกิ่ง
เอ็มบ่
แซ่บ
เออแซ่บ
พอเลยซ้ำเนี่ย
แอมบ่บอกกันว่าแซ่บ
เอ็ม
มา
อิ่มบ่อิ่มบ่บ่
แซ่บ
เอ็มแซ่บแซ่บลาย โอ้น้องไอ้เกิง
ธรรมดา
ไอ้เกิง
เบิ่งข่อย
ธรรมดา
เบิ่งข่อยสิโทรหาอันลุงเจ้านี่จำชื่อเบอร์บ่ข่อยเบิ่งก่อน
เจ้าไปเจอปะ
บ่ชื่อได้ข่อยอ่ะล็อกไว้ได้เบอร์
อู้ของไอ้เกิงนี่นี่นั่นนั่นนั่น
ติติติไอ้ไอ้เบ๊
เออนางร้อยเอาลูก
เอามาในโทรศัพท์น่ะสิโทรลองเบิ่งเก้าสาม
เออ
ติ
อืม
เออ
ชมโยนมาละอาจจะว่าจืนมาจะโน
ยังติด
อืม
อ้าวเป็นยังวะ สามศูนย์เก้าแปดสี่ศูนย์เก้าสามหนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้าแปดสี่ศูนย์เก้าสามหนึ่ง
จำง่ายเนาะเนาะสุดยอด
ก็เฮียนจบปริญญาปริญญาโทจัตวาคือบ่เห็นติดเลยเราเอาเบอร์กี่ตู้ให้กันมั้งเนี่ย
เขาโทรอยู่พุ่นก็บ่ติดนะ
มีสัญญาณบ่จ๊ะ
มันอันยาวปิดไว้หรอ
ปิดเครื่องมาจ้ะ
เอ้
ปิดเครื่องผมบอกว่าปิดเครื่องจ้ะโทรติดคนต่างประเทศผมบอกนี่
sorry sorry เนาะ
อ่าโทรอะไรไม่ติดคนต่างประเทศผม
sorry
sorry sorry
แพ้ได้นี่ชื่อบ่เบอร์
บ่โทรกระยาพอน้องแพะ
เขาแล้วนะใส่นะหันรถเบอร์หันเอาเวลาเขามึยำได้เขาโทรกลางคืนยำ
เวลากินฮอดเพิ่นได้
แม่
เออแล้วกินข้าวแล้วโทร
เรากินข้าวอิ่มแล้วยังให้เรากินปูปี้อยู่บ่น่ะ
กินข้าวอิ่มเลย
ปูปี้
กินปูปีแต่ก็นอน
นั่นปูปี้ว่าเจ้าอื่น
แอน
เออนี่ได้จ้ะ
ลูกกินบ่เบิดให้พ่อกินต่อพ่อกินข้าวกินข้าวกันหนาเนาะ
เออหวานไหน
มันสิบูด
เนาะหวานได้เอ็นเข่าลูกเนาะ
แม่น
เข่ายำหมก
เว้าบ่ช่างได้เอ้าพ่อลูกอ่อนนี่เพิ่นเว้านะบางคนเมียอวบเมียตุ้ยนี่เนาะบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อได้
อืม
เพิ่นว่ากินน้ำกันกับลูก
ก็เคยเลยบ่
เออ
เอ้ยกึ่ง
โอ้ยเก่ง
เว้าหยอกไอ้กึ่งพี่น้องเนาะ
สิไปญาติลูกกินบ่ได้ได้เก่งเอ้ย
เอ้ามื้อคันเจ้าว่างเลยค่อยสิให้เจ้าพาไปเบิ่งดินเบิ่งดอนนะบัดนี้จังบัดเฮิงเติบพุ่นเนาะ
เริ่มเติบปุ่นแล้ว
เทื่อไอ้ลาวบ่เข้ามาเฮาจังจังไปคันคันไอ้ลาวเข้ามายังว่าเรามาถ่ายคลิปเนาะ
โดน
เราคือนานมาแท้ปกติเรามาแล้วซำนี้
บ่มาแล้ว
เที่ยงแล้ว
โอ้ยเราเป็นถ่าย
บ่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 
ไม่เห็นว่าอยู่เฮือนเมียสวน
บ่เห็นในสวน
อ้าวเขาสิอันทางน้ำมื้อนี่
เจาะน้ำเจาะแล้วมีแต่รถเจาะ
มีแต่ละ
เห็นในรถนะจะเห็นรถเจาะบ่
เออเจาะน้ำ
ไผเจาะ
บ่เว้นใช้ได้อยู่
บ่ยังใช้บ่เจาะ
แม่นไผเว้าวานนี่
ว่าได้ยินนั่นนะ
นี่ไผ
ได้ยินอายเพิ่นว่าเจาะน้ำให้
ราคาเท่าเจาะน้ำ
ราคาฮะ หกพัน บาท
เออถึงเนาะมีรถเนาะในนี่เนาะ
มันอยู่ใกล้เนาะ
มีรถอยู่ใกล้ก็มันเจาะบ่ยาก
อยู่บ้านตัวดิจักพัน
บางบ่อนก็หมื่นบางบ่อนก็เก้าพันบางบ่อนก็เจ็ดพันมันแล้วแต่บ่อนคันขึ้นไปภาคบ้านข่อยไปแห่งเท็กซี่หมื่น สามหมื่น
อ๋อ บ่ฮอดปานนั้นแล้ว
แล้วเนาะมันว่างยากเนาะ
บางเขตแต่ละเขต
อันทำเจาะหูใดนี่ก็หกพัน
ผู้ใดแต่ว่าใช้สั่งเนาะ
แม่น
คันทาง
เจาะซื่อๆนี่จักเท่าไหร่วะ
คันทาง
สองพันบ่หรือสามพันนี่แหละ
ไปสิเจาะให้เจ้าเนาะ
อืม คือสิถือแท้ไอ้เกิน
คันทางผาล้านนี่ระดับสิบปลายล้านขึ้นเนาะ
อืม
ก็เอานะ เอาก็สร้างได้
นอนแล้ว
นอนเจาะ
รับหรือเปล่า
มันรับเลย
รับรับลูกแล้ว
เอาเอาไว้ก่อนนี่
รับรู้แล้วก็แม่มาน้ำบ่
บ่ก่อนดอกแม่มันรับอยู่แล้ว
รับอยู่แล้วเอาเอาเอาลูก วางก่อนเออ
มีหยังก่อน
พังก่อนสิเว้านี่
ฟัง
เวลาถ่ายคลิปล่ะ พยายามอย่าสูบยาเด้อ
อ้าว
มันบ่งาม
คัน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 สมมุติว่า อันจะสูบยากอกนี่สูบยาอันนี้นี่อย่าปลุกเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยสูบพี่น้องบ่ตีเพิ่นน่ะ
รถไฟ
บ่จอยบ่
เข้าใจแล้ว
บ่จอยบ่น่ะบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เออ หึ
โจรเนาะ
โจรหัวโลด
ก่อนเปียกายนี่น่ะ เออน่ะ
คอยทางเรากันได้เนาะ
นี่น่ะ
มา
ก่อนก่อนเพื่อนเที่ยว
เอออันนั้นอู้บาทนี่
ปีอะไร เอ็ลุกกระยะทำไม
ให้เรากินให้เรากินนั่นก่อนให้เรากินปูปี้ก่อน
ให้มันกินอิ่มเลย
เออกินแล้วก็จังนอน
เอาไว้ไปพุ่นแล้ว เออ แล้วกินอิ่มก่อนก่อนเนาะจังให้เรานอนเนาะ ไปใช้นี่
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
อันน่ะ
เอาอายไปก่อนเด้อน้องน้องลอยเด้อ โดยเอาลูกนอนพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอาพี่น้องมาน้องลอยครับไอ้เกิ้งมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ้ายน้องวันเพลง ไปน้ำป้าว่าซั่นมื้อนี้พี่น้องเนาะโอ้ยเห็นข่าวเมื่อวานก็ตกใจเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้เกิ้ง
โดย
เกลืออยู่บ่มานะ
เกลืออยู่
คือจ้อยแท้นะ
โอ้ยใช่จอยมันพีเลยได้เดี๋ยวนี้ได้
<laughs> มันพีแล้วใครแน่บ่
โดย
โอ้ยเนาะ คุณ อ้าโต โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ เอามาหุ้งเนาะ
แม่น
โอ้
เจ้า
มาหุ้งเพิ่น
เบิ่งกี่ถ่ายรูปมันจังเดียวเดียวหยุดปะ
ไอ้เกิ้ง
เอาแบบใด
บ่หล่อจังดิไอ้เกิ่งเนาะ
อ่าหล่อลิ
หล่ออีหลี
ว้าวบ่หล่อจริง
หล่อแล้วไผไหนไอ้เกิ่ง
ไอ้เกิ่งไผน่ะ
สาวบ่ นี่พี่น้องไอ้เกิ่ง
ไอ้เกิ่งแซวอยู่ว่าเกิ่งผู้สาวไอ้เกิ่ง
บ่เห็นผู้สาว
อย่าแซวได้เมียบิดหูได้ แซวผู้สาว
เดี๋ยวค่อยออกก็เด้อบัดนี้ไอ้เกิ่ง
โดยโดย
คิดว่าอยู่ดีมีแฮงสบายดีเกิ่ง
โดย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 อยู่ดีมีแฮง
ไอ้เกิ่งเนาะ ไอ้เกิ่ง
เนาะพี่น้องเอ้ยก็ขอให้อ้ายเพิ่น
คนหล่อเนาะ
แม่น
ไอ้เกิ่งคนหล่อ
แม่นเฮือนชานให้แล้วไวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า เอฟ ซี อยากสมทบเข้ามาให้เฮือนในชานของไอ้เกิ่ง ก็ติดต่อมาได้พี่น้องเนาะก็สมทบเข้ามาได้ ตามช่องทางหรือว่าตาม อ่าในหน้าช่องอะไรพี่น้องเนาะช่องทางการติดต่อทาง YouTube ก็ได้พี่น้องเนาะบ่ว่าช่องทางใดก็ยินดี ต้อนรับพี่น้องเอ้ยเนาะซอยเดือครอบครัวของไอ้เกิ่งพี่น้องเอ้ย เนาะให้พอ อ่า มีอยู่ไม่กินหรือว่า ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะว่า อ่าให้สามบ้านสามเมืองอะนะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนทางเฮาก็พอได้เป็นกระบอกเสียง อ่าหรือว่า เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะ ส่วนที่ว่าจะซอยแบบไปเทือนในซ่านนี่ก็บ่บ่มีถึงขั้นนั้น เนาะพี่น้องเอ้ยทางพ่อน้องแฝดแต่ทีมงานก็ได้ พอได้แต่ซอยเดือเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ ถ้าว่าอยากซอยเรื่องเฮือนเรื่องซ่านนี่ก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าช่องทางใดก็แล้ว แล้วแต่พี่น้องเอ้ยยินดีนํเนาะพี่น้องเอ้ย หรือว่าทางพ่อน้องแฝดก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะยินดีต้อนรับเป็นสะพานบุญ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแต่ใดก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนพี่น้องเอ้ยสบายดี